สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้มัดรวมมาให้นะครับสำหรับสีหายากนะครับ โตโยต้า อัลติส นะครับ มีทั้งตัว หนึ่งจุดหก จี หนึ่งจุดแปด อี แล้วก็ตัวไฮบริดนะฮะ วันนี้มัดรวมมาให้เลย สีที่ว่าหายากเนี่ยมากองกันอยู่ที่เพชรยนต์เราเรียบร้อยเสร็จสรรพนะฮะ ใครสนใจหาอยู่นะ รีบเลยนะ สภาพสวยๆ สีหายากแบบนี้ นะครับ หายากจริงสมชื่อสีนะฮะ นะครับ เข้ามากองให้เสร็จสรรพนะ ติดจองไปแล้วด้วยนะ หมาดๆสดๆร้อนๆเลยนะ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันนะวันนี้นะฮะ ผ่อนสบายๆนะ ผ่อนเอ่อตัวโฉมไม่ได้เชนเนี่ยนะฮะ เป็น หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะฮะ คันนี้เนี่ยผ่อนอยู่ประมาณ หกพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นไฮบริดนะฮะ แล้วก็ หนึ่งจุดหก จี หนึ่งจุดหก จี นะ หนึ่งจุดแปด อี อยู่ด้านหลังนะ เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายให้ชมนะฮะ นี่ หนึ่งจุดแปด อี นะ พอดีน้องเขาถ่ายรีวิวอยู่นะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาเก็บงานให้นะ อ่ะ นะ ก่อนไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเช่นเคยนะฮะ เป็นกำลังใจให้กันนิดนึงนะฮะเขาเอ่อเป็นสี เทาดำนะ แต่จริงๆสีสีรถเขาเนี่ยออกเป็นสีเทาฟ้านะฮะลูกค้านะ แต่ในเอ่อที่เขาเรียกเนี่ยจะเป็นสีเทาดำเนาะ อ่ะโอเคนะมาดูคันที่คันแรกเลยเนี่ยสภาพตัวรถบางเดิมนะ รถรับประกันโครงสร้างนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะฮะอ๋อโทษทีคันนี้ได้เป็น หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า นะฮะ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะผ่อนอยู่ หกพันแปดร้อย นะ ดูดินะฮะ ไฟหน้าเป็น multi-reflector นะฮะ สีโดดเด่นไม่เหมือนใครแน่นอนนะ เหลี่ยมสีสันตัวรถเนี่ยฮะ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะ ไม่มีโดนชนหนักพลิกคว่ำมาไฟไหม้น้ำท่วมมาแน่นอนนะฮะ ได้เป็นล้อแม็กอลลอยขอบ สิบหก นะ ดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะฮะ รุ่นโฉม หนึ่งจุดหก จี นะ ไฟเลี้ยวข้างหูกระจกมีมาให้เสร็จสรรพแล้วนะ เป็น smart keyless นะฮะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเป็นปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction นะฮะ โอ้โห ออปชั่นขนาดนี้พันหกพันแปดได้ขี่โตโยต้าอัลติสนะฮะ ครับโตโยต้าอัลติสเนี่ยนะ นี่เองนะฮะ เหลี่ยมสีสันตัวรถเนี่ย ผิวบางเดิมนะ สภาพพร้อมใช้เลยนะฮะ อ่ะ ไปกันต่อนะฮะ คันนี้นะฮะ ได้เป็นเอ่อ โตโยต้านิวอัลติสหนึ่งจุดแปด Entry นะ คันนี้ปี จำไม่ได้นะฮะ ได้เป็นสีเทารถเพิ่งเข้านะนะฮะ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะ เป็นไฮบริดนะสองระบบนะฮะ อัตราประหยัดน้ำมันเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะ สิบเก้าถึงยี่สิบ โลลิตรนะฮะ นะ นี่ฮะ เหลี่ยมสีสันตัวรถได้บางเดิมเช่นเดียวกันนะ สีตัว New Altis เนี่ยรู้สึกจะอ่อนกว่า เฉดเฉดตัวเดิมนะนะฮะเนี่ยฮะสีสีเขาปรับสีมาเนาะนะตัว New แล้วก็ปรับสีเนาะ นี่ฮะสภาพตัวรถนะครับ สวยบางเดิมนะ นี่นะครับ ใครหาอยู่นะฮะ ได้เลยนะครับ ด้านท้ายเนี่ยมีเซ็นเซอร์กระยะถอยมาอีกสองจุดนะ โฉมหน้าและท้ายเนี่ยแทบจะเปลี่ยนไปจากตัวเดิมทั้งหมดนะฮะดูทั้งตัวแผงประตูเห็นไหมอันนี้ออกเฉี่ยวนะ ตัวนั้นเนี่ยแผงประตูตอนท้ายเนี่ยกระดกขึ้นนะฮะคือแทบจะไม่ได้ใช้โครงสร้างเดิมเลยนะฮะนอกจากตัวแพลตฟอร์ม ของตัวรถแค่นั้นเองนะฮะ นี่นะครับยังว่างนะยังว่างนะครับห้าแสนสองหมื่นเก้าพันนะคันนี้นะเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณแปดพันแปดนะฮะราคาหายไปจากป้ายแดงเนี่ยเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ออกห้างเนี่ยมัน นะหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ตัวนี้คันนี้ติดจองเสร็จสับใหม่ๆสดๆร้อนๆนะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า เช่นเดียวกันนะครับติดจองแล้ว นะฮะ นี่ฮะรอปล่อยเลย นี่ อ่ะแต่คันนี้ยังว่างนะ หนึ่งจุดหก จี นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ คันนี้มีมีเบาะเบาะปีนะเอาไปเก็บงานเบาะให้นะฮะเบาะคนขับคู่หน้านะฮะ สภาพสีบางเดิมนะฮะเหลี่ยมสีสันตัวรถเนี่ยรับประกันโครงสร้างเลยนะจะมีก็เก็บงานแค่ประมาณนี้นะพวกเบาะปีๆแตกๆเนี่ยนะฮะเราไปเก็บงานให้เนาะ แค่นั้นเองนะมันไม่เกี่ยวไม่มีผลต่อการขับขี่เลยนะจริงๆอ่ะนะ เนี่ยครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวตัว หนึ่งจุดแปด อี เช่นเดียวกันนะครับก็ราคาย่อมเยานะฮะอ่า หนึ่งจุดแปด อี ปี รู้สึกจะ สองพันสิบแปด นะ นี่ฮะ สนนราคาเหลือแค่ สี่สองเก้า นะราคาหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย หนึ่งจุดแปด อี นะใครสำหรับที่ชอบเอ่อความแรงนะฮะนี่เลยคันนี้ นะฮะเหลี่ยมสีสันตัวรถเช่นกันนะ นี่ บางเดิมนะครับ ได้เป็นปี สิบเก้า นะคันนี้นะ ปี สิบเก้า เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะ หนึ่งจุดแปด อี สีเทาหายากกว่าตัว หนึ่งจุดหก จี อีกนะหลุดเข้ามาคันเดียวนะใครสนใจนะยังว่างอยู่นะรีบเลย ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม นะเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ขอรายละเอียดเพิ่มเติมตัวรถได้นะฮะหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้นะแต่ถ้าใครสนใจจองไว้นะฮะก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านถึงที่นะครับ มีบริการอยู่แล้วเนาะนะครับอ่ะโอเคนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะแล้วเดี๋ยวพบกับการอัปเดตสต็อกให้ใหม่นะอยากได้ให้อัปเดตอะไรรุ่นไหนยังไงหรืออยากให้ ทำคลิปประเภทไหนนะแจ้งคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมเนาะแต่ถ้าจะจองนะผมแนะนำโทรหรือว่า แอดไลน์ดีกว่านะเพราะว่าผมเข้าไปเช็คคอมเมนต์เนี่ยแค่วันละสามรอบเองนะเช้าเที่ยงเย็นนะฮะ ถ้าจะจองเนี่ยไม่ทันแน่นอนน้องเซลล์เยอะๆนะสามสิบสี่สิบคนนะเขาจองออนไลน์กันเยอะทุกคนนะ ก็สูญเสียโอกาสเนาะโอเคก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามนะแจ้งแจ้งเตือนไปเลยนะฮะก็เผื่อมีผมลงคลิปไหนลงใหม่เงี้ยมีคันไหนถูกตาต้องใจมันเด้งเตือนไปที่หน้าจอโทรศัพท์จะได้ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะครับโอเคขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมากครับผมสวัสดีครับ